สองเคล็ดลับนำโชคดีนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้พบกับอาจารย์เปิ้ลที่ศูนย์นครราชสีมานะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลมีสองเคล็ดลับดีๆมาบอกกันนะคะ เป็นสองเคล็ดลับความโชคดีนะคะ นี่จดไว้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลืมนะคะ เพราะอยากเอาหัวข้อนี้มาบอกกันสำหรับคนไข้โรคไตที่ กำลังที่มีจิตใจที่แบบโอ้ยังยังมองหาทางออกไม่เจอนะคะ หรือบางคนที่ยังมีภาวะความเครียดอยู่เคยเป็นกันไหมหาทางออกไม่เจอ แล้วก็คิดว่าที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่เนี่ยมันคือความทุกข์นะคะ มันทุกข์มากมันเศร้ามากทำไมต้องเกิดกับเราทำไมชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้ วันนี้อาจารย์เปิ้ลมีสองเคล็ดลับนำโชคดีมาให้คนไข้โรคไตแล้วก็ญาตินะคะ ทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะใครเข้ามานะคะทักทายอาจารย์ก่อนนะคะ วันนี้พบกับอาจารย์เปิ้ลนะคะ ในช่วงบ่ายๆนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่ร้านก่อนนะคะ มารับสองเคล็ดลับความโชคดีกันนะคะ แล้วเราจะเป็นคนที่โชคดีมีความสุขตลอดไปนะคะ แค่มีสองข้อนี้นะคะ สวัสดีค่ะปะเปียนะคะ คุณเจนจิราคุณออนวดีสวัสดีนะคะ อันนี้อยู่ที่ ศูนย์นครราชสีมานะคะ โอ้นี่กำลังขยายใหญ่โตเลยนะคะ ขยายต่อข้างหลังนะคะ เช่าห้องข้างๆนี้แล้วด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ห้องนี้ เช่าแล้วนะคะ เดี๋ยวทำสัญญานะคะ แล้วก็ตกแต่งให้เป็น ร้านทำเล็บนะคะ แล้วก็ร้านทำผมเสริมสวยนะคะ ชอบชอบชอบ แต่ว่าอาจารย์เปิ้ลจะมาบอกว่าก่อนที่อาจารย์เปิ้ลจะมีวันนี้หรือพวกเราก็เหมือนกันนะคะสองเคล็ดลับนี้ช่วยคนไข้โรคไตของเราได้นะคะ เราเป็นใช่ไหมคะว่าจิตใจไม่สบายไม่มีความสุขไม่มีกำลังใจนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้จะต้องไปหาหมอนะคะ หรือว่าณวันนี้ต้องดูแลไตยังไง จะเริ่มต้นยังไง อาจารย์มีเคล็ดลับมาให้สองข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณเกศสวัสดีค่ะ เราทักกันก่อน ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเดี๋ยวจะเดี๋ยวบางคนมาหลังๆจะไม่รู้เนาะตอนนี้อ่ะให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวบางคนมาหลังๆเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะสองเคล็ดลับนำโชคดีนะคะ มามามานะคะทักทายกันใครมีคำถามถามได้นะคะ ทุกคนนะคะใครมีคำถามถามได้อาจารย์ดูสดใสมากขอบคุณนะคะนะคะ ก็เพราะอาจารย์ใช้สองเคล็ดลับนี้ใช้กันเขาเรียกว่าเป็นนำทางในการดำเนินชีวิตนะคะเคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะเคล็ดลับข้อที่หนึ่งคุณแป้งคุณอรวีสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณมากนะคะนะคะ นี้ให้ดูนะคะให้ดูนะคะ น้ำจิ้มมาส่งใหม่ๆนะคะ น้ำจิ้มมาส่งใหม่ๆนะคะ นี่เต็มร้านได้หมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทำไม่ทันนะคะ ก็สั่งเข้ามาแล้วก็สต็อกไว้เยอะๆจะได้มาแล้วก็ได้ส่งพวกเราไม่ต้องค้างพวกเรามากนะคะเคล็ดลับข้อที่หนึ่งค่ะทุกคนนะคะ บอกแล้วว่าใครหาทางตะใครใครถึงทางตันใครชีวิตวิกฤตไม่ได้เกี่ยวกับโรคด้วยอย่างอื่นด้วยนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ ได้เลยค่ะเอามาก็ดีเหมือนกันนะเอามาก็ดีเหมือนกันนะนะคะเอามาก็ดีเหมือนกันนะคะเคล็ดลับข้อแรกนะคะเคล็ดลับข้อแรกคือ คิดไปก่อนล่วงหน้า นะคะ อันนี้ หลักวิทยาศาสตร์นะคะ เขาบอกเลยนะคะว่า ความคิดของเราอะ เราทำความคิดความรู้สึกมันคือหนทาง พาให้เราไปใน เจอเหตุการณ์นั้นวันนั้นมันเกิดจากความคิดเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าทุกอย่างมันเกิดจากความคิดเราแล้วนักวิทยาศาสตร์เขาวิจัยแล้วเขารีเสิร์ชแล้วว่ามันใช่มันจริงอาจารย์ทำก็ได้ฉะนั้นพวกเราก็ทำแบบนี้ค่ะให้ คิดไปก่อนล่วงหน้าเคล็ดลับข้อแรกคือการคิดไปก่อนล่วงหน้าค่ะทุกคนนะคะคิดไปก่อนล่วงหน้าหมายความว่ายังไงเช่นสมมติว่าวันพรุ่งนี้เราจะต้องไปหาหมออืมวันพรุ่งนี้เราจะไปหาหมอนะไปพบหมอนะมั่นใจได้เลยว่าค่าไตเราต้องสวยแน่ๆเดี๋ยวเอาค่าไตสวยๆมาอวดอาจารย์เดี๋ยวเอาค่าไตสวยๆมาอวดลูกๆนะคะอันนี้คุณพ่อนะคะอาจารย์ได้เคล็ดลับข้อนี้นะคะจากคุณพ่อท่านหนึ่งนะคะป้าป๊านะคะที่ได้คุยกับลูกสาวเขาที่ทานอาหารเบนโตะของอาจารย์เปิ้ลแล้วป้าป๊าพูดคำนี้ก่อนจะไปหาหมอพูดคำว่าเดี๋ยว จะเอาค่าเลือดสวยๆมาอวดลูกๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอป๊าป๊าพูดคำนี้นะคะแสดงว่าป๊าป๊าคนนี้เขามีความมั่นใจแล้วเขาก็รู้เลยว่าพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นเหตุการณ์อย่างที่เขาต้องการเขาคิดไปก่อนล่วงหน้าจินตนาการไปก่อนล่วงหน้าว่าพรุ่งนี้เราจะตีค่าไตที่ดีขึ้นนะคะการคิดแบบนี้โอ้โหได้ผลจริงๆค่ะไปถึงแล้วคนไข้ค่าไตดีขึ้นจริงๆแต่ความคิดนี้มันก็ไม่ได้เกิดโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยถูกไหมเขาต้องลงมือทำอะไรบางอย่างมาก่อนเหมือนอาจารย์เปิ้ลคิดเหมือนกันว่าอืมวันนี้อาจารย์เปิ้ลขับรถมานะโอ้โหถนนโล่งนะคะได้รับความสะดวกสบายวันนี้มีคนนี้โทรมานะจะต้องเป็นข่าวดีแน่ๆเลยซึ่งก็เป็นข่าวดีจริงๆนะคะวันนี้เราจะเจอกับคนเนี้ยเราจะเจอกับคนที่แบบเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเราว้าวหรือว่าให้เราแบบให้เราไปสร้างแรงบันดาลใจเขาหรือว่าเราเจอเขาแล้วแบบชีวิตเขาดีขึ้นเรามีกำลังใจหรือเราเจอคนคนนี้เขามาบอกเราว่าสิ่งที่เขาทำตามที่เราสอนน่ะเขาดีขึ้นจริงๆเพราะนั้นการคิดไปก่อนล่วงหน้าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะเป็นเคล็ดลับที่ง่ายๆแล้วเราก็ทำได้เองเพราะว่ามันเริ่มจากความคิดเราทั้งนั้นค่ะทุกคนไม่ได้เริ่มจากอะไรเลยโอเคไหมนะคะอันนี้คือเคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้สั่งแต่สูตรกะเพราชอบมากนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเคล็ดลับข้อที่สองนะคะเคล็ดลับข้อที่สองก็ดีก็ดีสำหรับคนที่ยังไปไม่เป็นนะนะคะอันนี้คือเคล็ดลับข้อที่สองเดี๋ยวมาให้ดูนะคะอันนี้ นะคะอันนี้ให้ดูก่อนนะคะ ซอสกะเพราเนี่ยนะคะ ตอนนี้อยู่ในร้านเนี่ยสองร้อยกว่าขวดนะคะเพิ่งมาใหม่ๆเลยนะคะเอ๊ะเราอาจารย์บอกว่าไม่เห็นได้สั่งเลยแต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับหมดเร็วก็เออสั่งมาให้อ่ะสั่งมาก็เดี๋ยวจะ เพราะเราจะได้รับการเห็นนะคะเนี่ยนะเนี่ยจะได้รู้คือใครมาจะได้พร้อมส่งไงไม่ต้องรอไงไม่ต้องรอนะแต่สังเกตตู้โล่งๆนะคือส่งเขานะคะเนี่ยไม่ทันนะคะนะตู้โล่งๆนะคะตู้โล่งๆนะคะได้รับน้ำพริกแล้วอร่อยมากนะคะในตู้มีแต่น้ำพริกไก่นะคะเนี่ยน้ำพริกอื่นยังไม่เห็นเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงเนาะนะคะทีนี้เคล็ดลับข้อที่สองค่ะทุกคน เคล็ดลับข้อที่สองนะคะ เออยืนข้างในสวยกว่าข้างนอกเนาะนะคะเมื่อกี้นี้นะคะ เอ่อคุณบอยนะคะที่ เขาทำสูตรอ่าอันนี้ให้จานค่ะสูตรน้ำสลัดนะคะแล้วก็เอามาให้ดูด้วยเดี๋ยวจะมาโชว์พวกเรานะคะอาจจะต้องปรับสูตรบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็มีทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้วนะโอเคนะคะเคล็ดลับข้อที่สองค่ะทุกคนนะคะเคล็ดลับข้อที่สองค่ะก็คือ ให้พูดไปก่อนเลย หรือให้คิดไปก่อนเลยค่ะว่า ทุกอย่างจะดีขึ้น ทุกอย่างจะดีขึ้น เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรนะ ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรณวันนี้ให้เรา เขาเรียกปักหมุดไปก่อนเลยหรือว่าคิดล่วงหน้าไปก่อนเลยหรือว่าให้พูดไปก่อนเลยค่ะว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะไม่มีอะไรที่เรา ต้องเขาเรียกว่าไม่มีอะไรที่เราต้องจนตรอก เราจะไม่จนตรอกค่ะเราจะไม่หลังจนเขาเรียกหลังชนฝาเราจะไม่มีวันนั้นค่ะเพราะว่าเราจะพูดคำว่าทุกอย่างจะดีขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้นอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เปิ้ลใช้กับกับตัวอาจารย์เปิ้ลเองแล้วก็เวลาที่อาจารย์เปิ้ลคุยกับคนไข้อาจารย์จะบอกคนไข้เสมอว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆนะคะคนไข้ที่เจาะคอฟอกไตวันนี้คุณหมอถอดเครื่องฟอกฉุกเฉินออกแล้วนั่นไงทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะวันนี้คนไข้เปลี่ยนพฤติกรรมการกินจากการกินหมูกินเนื้อกินไก่มามากๆเรามากินไข่ขาวสักสี่ห้าวันเริ่มปรับให้ชินแล้วไปตรวจเลือดเดี๋ยวก็ดีขึ้นทุกอย่างก็จะดีขึ้นก็ดีขึ้นจริงๆอย่างที่เราคิดเพราะฉะนั้นสองข้อนี้นะคะก่อนที่เราจะไปดูแลไตก่อนที่เราจะไปจัดอาหารให้กับตัวเองนะคะซึ่งเรามีทางเลือกเยอะแยะมากมายเนี่ยเราก็ต้องใช้หลักการพวกนี้สร้าง สร้างแรงบันดาลใจไปก่อนนะคะให้กำลังใจตัวเองไปก่อนเลยแล้วก็คิดไปก่อนล่วงหน้าเลยว่า ทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วก็ เสกเขาเรียกว่าอะไรนะ คือคิดถึงเหตุการณ์ที่มันยังไม่เกิดอ่ะนะคิดถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดอ่ะอันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้อาจารย์เปิ้ลชอบมากลองไปเสิร์ชดูนะใน YouTube ก็ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องหลักการใช้คลื่นต่างๆนะคะคลื่นสมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้พอนักวิทยาศาสตร์เขาออกมาพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ใช้ได้ผลจริงๆคนก็เริ่มแพร่หลายกันมาแล้วอาจารย์ก็คือหนึ่งในนั้นค่ะอาจารย์คิดว่าอ๋อ ที่ชีวิตฉันเป็นแบบนี้มันก้าวกระโดดขึ้นมาแบบนี้บางทีอาจจะมีบางช่วงบ้างก็ได้นะแต่ว่าชีวิตฉันที่มันดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าฉันใช้ความคิดแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นพวกเราค่ะยังไม่สายจนเกินไปนะคะทุกคนนะคะไปศึกษาหาความรู้พวกนี้เพิ่มเติมแล้วก็ลองลองใช้กับตัวเองดูนะคะแล้วมันได้ผลจริงๆนะคะแล้วก็พอได้ผลแล้วคุณจะรู้เลยนะคะว่าชีวิตเรามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะชีวิตเรามันง่ายมากๆเหมือนที่อาจารย์มาสอนเราเสมอว่าการดูแลไตนะคะการดูแลไตให้ดูบรรยากาศในการทำงานของเขาการดูแลไตนะคะการใช้อาหารเป็นยาหรือว่าการที่เราจะฟื้นฟูไตโดยที่เราไม่อยากฟอกไตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากมันเป็นเรื่องง่ายมากๆแต่ว่าเราต้องมีเขาเรียกว่ามีมี มีหัวใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงไปก่อนนะนะคะมีใจที่นำทางไปก่อนนะมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนทัศนคติปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเองก่อนแล้วเรื่องต่างๆมันจะ เข้ามาให้เราได้เลือกได้ดูได้เห็นได้รู้ว่ามีแบบนี้ด้วยเหรออย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะมากมายนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะอาจารย์เปิ้ลจะโพสต์เอ่อปอเปี๊ยะนะคะโรยหมูหยองหมูหยองมีไหมคะเอาข้าวเอาข้าวผัดไข่ขาวก็ยังมีหมูหยองไหม หมูหยองมีเหลือไหมคะ มีนะใช่ไหมวันนี้ทำวันนี้ วันนี้มีหมูหยองนะคะทำทำอีกรอบนึงพร้อมส่งนะใครอยากได้หมูหยองนะคะอาจารย์ไม่โพสต์นะคะอาจารย์จะพูดอาจารย์จะพูดเฉยๆนะคะเพราะว่าทำไม่ทันนะคะ ใครอยากได้หมูหยองสองกระปุกสามร้อยแปดสิบบาทนะคะแล้วปอเปี๊ยะค่ะนะคะปอเปี๊ยะนะคะน้องแฮมเอารูปปอเปี๊ยะมาให้ดูหน่อยลูกอาจารย์เปิ้ลให้โปรโมชั่นปอเปี๊ยะนะ ปอเปี๊ยะสี่แพ็คเนาะมีไส้กุ้งไส้เป็นปอเปี๊ยะที่เอาต้องไปทอดนะคะทุกคนเป็นปอเปี๊ยะแช่แข็งอยู่ได้เป็นเดือนๆเลยนะมีไส้กุ้งไส้ปลาไส้ไข่ขาวนะคะที่เราส่งรถควบคุมอุณหภูมิรถแช่เย็นเนี่ยนะคะ อาจารย์เปิ้ลจะจัดโปรแต่ว่ายังไม่โพสต์นะคะใครสั่งก่อนจะได้ก่อนนะคะส่งวันพรุ่งนี้เลยนะคะส่งให้วันพรุ่งนี้เลยวันนี้อาจจะส่งไม่ทันแล้วนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะ <laughs> ถ้าแพ็คทันนะคะ ปอเปี๊ยะน่าจะพอพอได้ส่งอยู่ไหมลูก พอเนาะเออปอเปี๊ยะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลให้โปรโมชั่นนะคะคือค่าส่งมันร้อยยี่สิบบาทอาจารย์บอกเลยนะคะว่า พื้นที่ที่ไม่มีขนส่งเอ่อ อีกแบบมันต้องใช้อีกแบรนด์หนึ่งอ่ะค่าขนส่งมันแพงมากสองร้อยห้าสิบอาจารย์ไม่ไหวนะคะต้องขออนุญาตคืนเงินแต่ว่าในพื้นที่ที่จะส่งได้เนี่ยค่าส่งจะประมาณที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอาจารย์โอเคนะคะสำหรับปอเปี๊ยะสี่แพ็คนะคะค่าส่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทราคาจริงมันอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบบาทนะคะอาจารย์เปิ้ลให้โปรโมชั่นพวกเราอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะคะถ้าเป็นโพสต์ก็จะประมาณถ้าเราไปโพสต์ที่หน้า Facebook อ่ะก็จะประมาณอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบบาทแต่ว่าไลฟ์สดนะ อาจารย์ให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลให้ดูภาพนี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะคะนะคะ สี่แพ็คนะคะ จากสี่ร้อยหกสิบบาทอาจารย์เปิ้ลให้สี่ร้อยบาทนะคะ ให้สามร้อยเก้าสิบก็พอมันดูไม่ถึงสี่ร้อยดีไหมเฉพาะไลฟ์สดนะให้สามร้อยเก้าสิบก็พอนะคะแต่ถ้าใครได้มาจากเอ่อถ้าใครมาจากช่องแชท line นะคะหรือว่า Facebook นะคะ เขาจะบอกว่าสี่ร้อยเราก็อ้างว่าเรามาจากไลฟ์สดอาจารย์อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นคนที่คนที่เขาไม่ได้ดูไลฟ์สดนี้เขาก็จะไม่ทราบว่าราคาโปรโมชั่นอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทจากสี่ร้อยเจ็ดสิบจากสี่ร้อยหกสิบบาทนะคะถือว่าถูกมากเฉพาะโปรไลฟ์สดนะอาจารย์เปิ้ลให้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทสี่แพ็คใครอยากได้ปอเปี๊ยะนะคะได้พร้อมน้ำจิ้มไก่นะได้พร้อมน้ำจิ้มไก่นะคะอันนี้ไม่ได้แถมเป็นขวดนะคะน้องแฮมมีเป็นขวดนี่เขาจะคิดว่าเราแถมน้ำจิ้มเป็นขวดหรือเปล่าลูกนะคะมันก็น่าคิดเหมือนกันนะหนูพร้อมน้ำจิ้มหรือเปล่าแต่ว่าน้ำจิ้มเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนะคะ จากสี่ร้อยห้าสิบจากสี่ร้อยหกสิบบาทสี่แพ็คนะคุณจะเลือกไส้ไหนก็ได้นะคะแถมน้ำจิ้มด้วยค่าส่งหนึ่งร้อยยี่สิบ อาจารย์ให้คุณสามร้อยเก้าสิบบาทเฉพาะไลฟ์สดค่ะนะคะเฉพาะไลฟ์สดนะน้องแฮมน้องแฮมส่งส่งช่องทางซื้อขึ้นมาหน่อยลูกนะคะเฉพาะไลฟ์สดนะคะคุณจะได้ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะเพราะว่า อาจารย์เปิ้ลให้เครดิตสำหรับคนที่ดูติดตามอาจารย์เปิ้ลนะคะแต่ส่วนที่ใน Facebook หรือใน line อาจจะเป็นโปรโมชั่นที่เขาเอ่อแจ้งพวกเราไปอยู่ที่ราคาสี่ร้อยนะคะเราจะได้ถูกที่ถูกเขาสิบบาทนะคะโอ้โหสิบบาทนะคะก็ถือว่าเยอะนะสามร้อยเก้าสิบบาทจากสี่ร้อยหกสิบเหลือสามร้อยเก้าสิบอาจารย์ลดให้ตั้งเจ็ดสิบบาทแน่นะคะแล้วก็คุณแช่ช่องฟรีซไว้นะคะแล้วก็อยู่ไงอยู่งั้นนะคะอยู่ไงอยู่งั้นประมาณเดือนกว่าๆเนาะอันนี้ก็เป็นเอ่อ ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เปิ้ลเป็นทางเลือกนะไม่เลือกก็ได้เลือกก็ดีนะคะไม่เป็นไรนะเอาที่พวกเราสะดวกใจแต่ว่าทั่วๆไปเราก็อาจารย์ก็ไม่รู้สัดส่วนเขาเราต้องไปดูแต่ของอาจารย์เปิ้ลจะเป็นสูตรเอ่อรักไตนะคะคือสูตรรักไตแล้วก็อันนี้เพิ่งมานะคะ เมื่อวานนี้โล่งเลยนะคะตู้นี้เพิ่งมานะคะนะคะอันนี้ตู้ตัวนี้โล่งมาแล้วนะคะใครอยากได้สั่งนะสั่งแล้วส่งเลยนะคะอันนี้สั่งแล้วส่งเลยค่ะทุกคนนะคะก็สองกระปุกนะคะ สองกระปุกแถมกระเป๋าผ้าหนึ่งใบนะคะสั่งแล้วส่งเลยวันนี้เดี๋ยวจะไปแอบให้น้องแพ็คให้วันนี้สองกระปุกได้กระเป๋าผ้าหนึ่งใบกระเป๋าผ้าหนามากสามกระปุกส่งให้ฟรีเฉพาะไลฟ์สดนะคะสามกระปุกส่งให้ฟรีเฉพาะไลฟ์สดนะทุกคนนะคะนี้ให้เครดิตพวกเราเลยนะคะก็ใครอยากได้แล้วก็ปอเปี๊ยะบอกเลยว่าอร่อยคือตอนนี้หน้าร้านก็จะมีคนมาซื้ออยู่เรื่อยๆนะคะที่หน้าศูนย์เนี่ยนะคะถ้ามาซื้อหน้าศูนย์นครราชสีมาเนี่ยคุณก็จะได้ราคาสามร้อยสี่สิบบาทเพราะไม่มีค่าส่งไงนะคะแต่เปิ้ลลดให้เมื่อก่อนไม่ได้ไม่ได้ลดนะคะคือเหมาเหมาราคานี้ไปเลยนะคะแต่ถ้ามามาซื้อที่หน้าศูนย์เนี่ยแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะต้องดูดีๆว่าเขามีหรือเปล่าเนาะอันนี้นะคะมาเลสนะมาเลสนะคะได้สองกระป๋อง สองกระป๋องห้าร้อยหกสิบบาทนะคะแถมกระเป๋าผ้าหนึ่งใบนะคะแบบนี้นะ นะคะแถมกระเป๋าผ้าหนึ่งใบนะคะสามกระป๋องส่งฟรีค่ะทุกคนนะคะ เฉพาะเฉพาะมาเลสนะสามกระป๋องส่งฟรีนะคะ นี่กระเป๋าผ้าเป็นแบบนี้นะคะกระเป๋าผ้าเป็นแบบนี้นะคะราคาเท่าไหร่คืออะไรคะปอเปี๊ยะใช่ไหมปอเปี๊ยะสามร้อยเก้าสิบค่ะปอเปี๊ยะสามร้อยเก้าสิบค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นกระเป๋าผ้านะคะสามกระป๋องส่งฟรีได้กระเป๋าผ้าด้วยแต่ถ้าสองกระป๋องเนี่ย แถมกระเป๋าผ้าหนึ่งใบนะคะน้องแฮมเอาน้ำสลัดมาสิลูกน้ำสลัดนะคะ อาจารย์ว่ามันขวดเล็กน้ำสลัดอยู่กับพี่เขาอะค่ะลูกขวดน้ำสลัดนะคะ อันนี้สำหรับใครอยากได้ก็สั่งเลยนะคะอันนี้อยากได้สั่งเลยแล้วก็อันนี้นะคะมาโปรอันนี้นะคะหนึ่งช้อนเท่ากับไข่ขาวสองฟองในกรณีที่คนไข้ไม่ค่อยทานอาหารนะคะแล้วเราอยากจะให้คนไข้ได้โปรตีนที่เพียงพอสมมติว่าวันหนึ่งต้องการโปรตีนสามสิบหกกรัมสมมตินะแต่ดูแล้วแม่ทานไข่ไม่ถึงหกฟองนะคะสมมติสมมตินะคะเราก็ใช้ไอ้นี่หนึ่งช้อนจะชงดื่มเหมือนนมก็ได้ชงดื่มช้อนเล็กๆเออเป็นถ้วยเล็กๆก็ได้นะคะอันนี้จะชงดื่มก็ได้เพราะว่าในน้ำอุ่นเล็กๆไม่ต้องแก้วใหญ่มากนะคะนี่สอนวิธีการกินนะคะไม่กินก็ได้นะไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรก็คือสำหรับคนที่กินไม่พอถ้าคนกินพอแล้วก็ไม่ต้องเพิ่ม ในกรณีที่เราทานอาหารไม่พอนะคะเราใช้ไอ้นี่หนึ่งช้อนนะคะอาจารย์เปิ้ลชงใส่กาแฟทุกวันเลยนี่ใครหน้าตาผิวพรรณปึงปังนะคะทุกคน เมื่อก่อนอาจารย์เปิ้ลทานอีกแบรนด์หนึ่งแต่ตอนนี้อาจารย์เปิ้ลคิดว่าเราเอานี้ดีกว่าราคามันประหยัดกว่ากันนะคะหนึ่งช้อนเท่ากับกินไข่ขาวสองฟองนะคะอาจารย์เปิ้ลก็ชงใส่กาแฟดำนะคะแทนคอฟฟี่เมทเอ้ยไม่ใช่แทนครีมเทียมเพราะไม่ทานครีมเทียมอยู่แล้วอาจารย์เปิ้ลก็ใช้ตัวนี้เหมือนอาจารย์เปิ้ลทานไข่ขาวได้วันละสองฟองถ้าอาจารย์เปิ้ลใส่สองช้อนก็คือไข่ขาวสี่ฟองมาโปรนะคะมาโปรนะคะสามกระป๋องรวมกันก็ได้นะอันไหนก็ได้อันไหนสองอันไหนหนึ่งก็ได้นะคะอาจารย์เปิ้ลก็ส่งฟรีให้นะคะอันนี้กระป๋องละหกร้อยห้าสิบบาทค่ะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งช้อนเท่ากับไข่ขาวสองฟองอาจารย์เปิ้ลไม่ได้เป็นโรคไตอาจารย์เปิ้ลก็ เอาไปชงดื่มนะคะใส่กาแฟนะคะถ้ายังไม่ฟอกไตทานอันไหนถ้ายังไม่ฟอกไตทานอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะแล้วก็อันนี้ถ้าถ้าโปรตีนไม่พอนะลูกถ้าโปรตีนไม่พอ ถ้าโปรตีนไม่พอทานอันนี้นะคะถ้าพอแล้วไม่ต้องทานอันนี้สำหรับคนที่ผู้สูงอายุก็ได้นะใครมีคุณพ่อคุณแม่ที่เอ่อผอมๆขาดสารอาหารอย่างเงี้ยค่ะไม่เกี่ยวกับโรคไตนะผอมๆขาดสารอาหารนี่อาจารย์ว่าแนะนำเลยนะคะแนะนำเลยนะคะคือเหมือนกินไข่ขาวอะแต่มันเป็นโปรตีนที่ทดแทนไข่นะคะหนึ่งช้อนให้โปรตีนเจ็ดกรัมเท่ากับไข่ขาวสองฟองไม่เกี่ยวกับโรคไตก็ได้นะสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เราไม่ค่อยแข็งแรงนะคะหรือว่าแบบเอ้ยดูแล้วอยากบำรุงอยากดูแลสุขภาพอยากเพิ่มน้ำหนักอยากเพิ่มโปรตีนให้ท่านนะคะก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโรคไตนะอันนี้คนที่เป็นแผลกดทับนะคะนอนติดเตียงมีแผลกดทับนะคะนี่พูดในฐานะหมออาหารเนาะนอนติดเตียงนะคะมีแผลกดทับเราก็ใช้มาโปรนี่แหละค่ะชงผสมชงผสมน้ำอุ่นให้ท่านทาน เพราะว่าเมื่อเราได้โปรตีนที่เพียงพอนะคะไอ้คำว่าโปรตีนเราเรียนมาเอาง่ายๆซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเพราะฉะนั้นการที่กินมาโปรสองช้อนเนี่ยนะคะจะทำให้คนไข้ได้รับโปรตีนที่เท่ากับไข่สองฟองถ้ากินสี่ช้อนสองช้อนก็คือไข่สี่ฟองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแผลคนไข้ก็จะตื้นขึ้นตื้นขึ้นคนที่มีแผลนะคะคนที่มีแผลคนที่เป็นแผลที่เท้าแผลกดทับหรือว่าขาดสารอาหารอันนี้ควรมากเลยค่ะอันนี้แนะนำเลยนะคะเขาส่งภาพให้อาจารย์ดูอาจารย์ก็ไม่ค่อยกล้าดูแล้วค่ะเป็นภาพที่คนไข้ที่เป็นแผลกดทับแล้วดีขึ้นนะคะที่แพทย์บอกว่าโอ้โหคนไข้ดีขึ้นจากตัวนี้เลยนะคะนี่ตอนอยู่ที่โรงพยาบาลอาจารย์เปิ้ลก็ใช้กับคนไข้นะคะอันนี้ใช้กับคนไข้ที่แบบผอมน้ำหนักน้อยนะคะหรือว่าคุณแม่ที่คนไข้ที่เป็นแผลแผลติดติดแผลแผลกดทับนะคะแล้วก็เป็นแผลที่เท้านะคะคนนี้จะเห็นชัดมากนะคะคนที่เป็นแผลผอมแห้งแรงน้อยเนี่ยอันนี้ควรจะทานนะคะมาโปรนะคะแล้วก็ตัวมาเลสใช่ไหมคะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ นะคะหนึ่งใช่ค่ะอันนี้หนึ่งช้อนให้โปรตีนสามกรัมนะคะ หนึ่งช้อนให้โปรตีนสามกรัมแต่เขามีพลังงานติดนะกับพลังงานเท่าไหร่นะคะแป๊บนึงจำไม่ได้นะคะจำบ่อได้นะคะหนึ่งช้อนให้พลังงานเท่าไหร่เนาะนับแคลอรี่ดูก่อนนะคะนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะพลังงานนะคะนี่นะคะ พลังงาน พลังงานนะคะ คือไม่ไม่นี่เขาไม่ได้เป็นไม่ใช่เป็นทดแทนไข่ขาวนะคะให้พลังงานทดแทนอาหาร ได้ทั้งโปรตีนได้ทั้งพลังงานแต่โปรตีนต่ำนะคะอันนี้นะตัวมาเลสนะคะตัวมาเลสนะคะ อันนี้ก็จะมีปริมาณอยู่ข้างกระป๋องนะคะพอดีว่ารีบๆก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูนะคะกระป๋องนึงมีสี่ร้อยกรัมนะคะอันนี้ไว้ทดแทนเวลาที่สมมติว่าน้องเปาเปาตอนเช้าไม่ได้ทานเปาเปาตอนเช้าไม่ได้ทานข้าวไปเปาเปาก็ชงไว้นี่ไปเลยค่ะถ้าต้องการโปรตีนสิบสองกรัมเปาเปาชงสี่ช้อน ก็เท่ากับคุณค่าทางโภชนาการของโปรตีนสิบสองกรัมแล้วก็ได้สารอาหารอื่นๆครบห้าหมู่ โดยที่ไม่ต้องเคี้ยว ใช้ตัวนี้ต้องใช้ให้ชาญฉลาดต้องใช้ให้เข้าใจค่ะทุกคนนะคะสี่ช้อนสิบสองกรัมสี่ช้อนให้โปรตีนสิบสองกรัมแล้วก็ให้พลังงานจำไม่ได้ประมาณสามร้อยกว่าถึงสี่ร้อยกิโลแคลอรี่ไม่ถึงสี่ร้อยหรอกประมาณสามร้อยกว่ากิโลแคลอรี่นั่นหมายความว่าทดแทนอาหารหนึ่งมื้อค่ะทุกคนเนาะใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะทุกคนใช้เกิดประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาเริ่มดูแลไตด้วยความเข้าใจกันแล้วก็อันนี้ค่ะก่อนจะจากกัน อย่าลืมนะสามกระป๋องเนี่ยส่งให้ฟรีนะคะวันนี้นะเฉพาะไลฟ์สดนะคะเฉพาะไลฟ์สดสามกระป๋องส่งให้ฟรีนะคะและอันนี้ค่ะอันนี้นะคะ อันนี้นี่คือความความ ความสีโอเคแล้วสวยไหมสวยไหมนะคะความสีโอเคแล้วอันนี้คือน้ำสลัดจ้ะ อันนี้น้ำสลัดค่ะที่ชอบชงทานกับขนมเปี๊ยะใช่ค่ะอร่อยอันนี้น้ำสลัดค่ะทุกคนนะคะยังไม่มีฉลากยังไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่ว่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะโอเคเลยหน้าตาแบบนี้โอเคเลยราดน้ำสลัดเดี๋ยวจะมาสอนทำสลัดรักไตค่ะทุกคนไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเราไม่ทำแค่คิดว่าเราจะทำได้เราก็ทำได้แล้ว แหมเดี๋ยวนี้ฟังฟังเขาพูดมานะคะฟังเอ่อ เดลคาร์เนกี้นะคะฟังในรถมานะคะดรนโปเลียนฮิลชอบฟังพวกนี้มีความสุขนะคะแล้วก็รู้สึกอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสีนะคะอาจารย์ชอบนะคะเขาบอกว่าแค่คิดแค่คุณคิดว่าคุณทำได้อะคุณก็ทำได้ไปแล้วนะ โอเคไหมคะพี่ตุ๊กแค่คุณคิดว่าคุณทำได้นะคุณก็ทำได้ไปแล้วนี่คือแค่ความคิดนะยังไม่ได้ลงมือทำเลยเห็นไหมมันจะง่ายขนาดนั้นเลยมันง่ายมากนะคะบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์สร้างขึ้นมันมาจากความคิดทั้งนั้นค่ะทุกคนธุรกิจต่างๆในนี้มันมีอยู่ในหัวอาจารย์มาก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้แค่อาจารย์คิดว่าอาจารย์ทำได้อาจารย์ก็ทำได้แล้วค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นอาจารย์ทำได้คุณก็ทำได้ไม่ว่าเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นตอนนี้น้ำสลัดมาแล้วนะคะแล้วน้ำสลัดนี้นะคะความเหนียวโอเคมากไม่เหนียวมากนะคะแล้วอาจารย์เปิ้ลใช้ ตอนแรกว่าจะใช้น้ำตาลหญ้าหวานนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลอาจจะไปปรับสูตรนิดนึงตอนนี้เอออาจารย์เปิ้ลใช้ตัวน้ำตาลที่เป็นไฟเบอร์น้ำเชื่อมไฟเบอร์อะค่ะทุกคนแล้วก็น้ำตาลหล่อห้างกล้วยอยากให้อยากให้เราได้เอ่ออยากให้เราได้ความอร่อยด้วยแล้วก็ความสบายใจสบายใจด้วยแล้วที่สำคัญนะคะต้องต้องต้องปลอดภัยกับพวกเราต้องออกจากตัวอาจารย์เพราะถ้าสูตรอื่นอาจารย์ก็ไม่กล้าบอกไงไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรยังไงไม่รู้แต่ถ้าเป็นของอาจารย์เปิ้ลอาจารย์มั่นใจค่ะว่า อาหารโรคไตให้ไว้ใจอาจารย์เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าจะออกมาไม่น่าจะ เกินมันที่ไม่น่าจะเกินกลางเดือนมีนานะคะเปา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 ก็เห็น ก็เห็นอาจารย์อยู่แล้วเนาะนะคะคุณพี่ตุ๊กคิดปุ๊บทำปั๊บนะคะออกได้เร็วเท่าไหร่ออกเลยค่ะพี่ตุ๊กขานะคะไม่รีรอไม่รอรีนะคะอันนี้นะคะก็เดี๋ยวรอสักหน่อยน้ำสลัดนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมให้มันลงตัวก่อนเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลใช้น้ำเชื่อมไฟเบอร์เราจะได้ใยอาหารด้วยสองเราจะใช้น้ำตาลหล่อห้างกล้วยนะคะสามได้ความเปรี้ยวนะคะถึงไม่จะเป็นเปรี้ยวจากน้ำส้มสายชูแต่ว่ามันก็ไม่ได้อันตรายสำหรับพวกเรานะคะมันอยู่ที่วิธีการใช้งานนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าอาจารย์สอนเสมอนะคะคุณแม่เป็นไตระยะที่สี่ทานอะไรคะทานได้ค่ะทานได้ทุกอย่างเลยนะคะทานได้ทุกอย่างเลยของอาจารย์เปิ้ลนะคะ คนไข้โรคไต ถ้าเป็นขนมกับน้ำพริกทานได้ทุกอย่างน้ำจิ้มทานได้ทุกอย่าง นะคะไตทุกระยะด้วยแต่ถ้าเป็นไตระยะก่อนฟอกใช้ตัวนี้ค่ะ ถ้าเป็นไตระยะหลังฟอกอยากเพิ่มโปรตีนใช้ตัวนี้ค่ะแต่เราไม่ได้สารอาหารตัวอื่นนะอันนี้ได้ได้แต่โปรตีนอย่างเดียวนะคะนี่ก็ได้เป็นโปรตีนกับพลังงานด้วยอันนี้ได้สารอาหารครบห้าหมู่นะคะสองกระป๋องได้กระเป๋าผ้าหนึ่งใบนะคะไม่ใช่ถุงผ้านะกระเป๋าผ้าดีๆสามกระป๋องส่งให้ฟรีค่ะนะคะมีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะทุกคนนะคะโอเคนะคะคุณแม่เป็นไตระยะที่สี่นะคะย้ำเสมอนะคะว่าทุกคนเราต้องคิดไปก่อนล่วงหน้าว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วมันจะดีขึ้นตามใจจริงๆนะคะอาจารย์เปิ้ล คุยกับแฟนวันนี้ยังบอกว่าโหพอชีวิตเรามาถึงวันนี้นะแม่เลยบอกว่ามันมาจากความคิดของแม่ที่แม่คิดเสมอว่าไม่มีอะไรที่แม่ทำไม่ได้และแม่ก็คิดเสมอว่าทุกอย่างล้วนเป็นไปได้อะแล้วก็มันไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะคะถ้าใจเรายินดีที่จะรับมันนะคะทุกคนเหมือนกันนะคะอาจารย์เปิ้ลรักแล้วก็เป็นห่วงทุกคนไม่อยากเห็นพวกเราต้องทุกข์ใจกับความเจ็บป่วยนะคะนี่ก็คือช่วยเราเนี่ยแต่งตัวสวยๆนะคะแล้วก็ยิ้มหวานๆนะคะให้พวกเรามีกำลังใจแล้วก็จะได้ไปดูแลไตกันไงนะคะรับสีม่วงใช่ไหมคะเอากี่กระป๋องคะคุณพี่ สองกระป๋องก็ให้กระเป๋าผ้านะสีม่วงอ่ะแถมกระป๋องก็ให้สองกระป๋องก็ให้กระเป๋าผ้านะแต่ถ้าสามกระป๋องส่งฟรีนะอันนี้กระป๋องละหกร้อยห้าสิบนะคะอยากสั่งเอ่อก็สั่งไปที่ line โอ เอ ก็ได้นะคะทุกคนนะคะรักแล้วก็เป็นห่วงนะคะทุกคนแล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออย่างที่บอกว่าเอาความรู้ที่อาจารย์ที่อาจารย์ให้ทุกวันไปไปดูแลตัวเองถึงแม้คุณไม่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์อาจารย์เปิ้ลอะไรเลยอาจารย์เปิ้ลก็ไม่เคยว่าอะไรคุณเลยนะคะขอคุณเนี่ยไปดูแลไตนะคะอย่างด้วยความมั่นใจแล้วก็สบายใจสบายใจกันไปนะคะอาจารย์เปิ้ลกำลังต่อห้องต่อหับให้มันเป็นสัดส่วนโน่นนี่นั่นแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อีกเยอะแยะมากมายที่อยากจะนำเข้ามาให้พวกเรานะคะตอนนี้โรตีกรอบนี่คือมีมีของเหรอลูกเหรอโรตีกรอบมีของเหรอคะอันนี้เดี๋ยวพวกเรารอเดี๋ยวนะนะคะนะคะ ขนมตอนนี้ที่มีอยู่นะคะมีข้าวแตนนะคะที่เห็นตรงหน้าเนาะ จริงๆก็สั่งได้ทุกอย่างนะคะแต่ว่าทยอยส่งเนาะขอคนไม่รีบ นะคะใครรีบก็จะเอาถ้าถ้าถ้าใครรีบเลยนะมีข้าวแตนมีทองแผ่นวางอยู่ตรงหน้านะคะ ข้าวแตนทองแผ่นแล้วก็ทองแข็งมันหายไปไหนหมดแล้วก็ยัง อ๋อข้าวข้าวทองแข็งมีนะคะก็ยังใส่หน้าหมายความว่าไง จะหมดอีกแล้วเหรอ เอาเหรอจะมาทีวันศุกร์เหรอหมดอีกแล้วนะ อาจารย์ไม่รู้เลยว่าอาจารย์เปิ้ลขายดีขนาดนั้น เขาแตนหมดนะคะทุกคนประกาศประกาศนะคะ
มาหมดแล้วค่ะ
ตายแล้ว ว้าย
ตีก็หมดค่ะ
ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่อย่าว่าอย่าว่าอะไรนะคะคือเขามาวางเฉยๆเขาสงสารคนที่มาซื้ออ้าวข้าวแตนไม่มีเลยนะคะทุกคนจองไว้วันศุกร์มานะคะโรตีกรอบก็คืออาทิตย์หน้าเหรอ
วันพุธ
พุธหน้าเหรอ
โรตีกรอบเพิ่งมาวันนี้มาอีพุธหน้า
โรตีกรอบพุธหน้า
ค่ะ
ข้าวแตนมาวันศุกร์
ศุกร์นี้
คองแคงมีพรุ่งนี้
ค่ะมีห้องแพงมี
ค่ะเท่านั้นแหละค่ะปั้นขิบล่ะ
บ้านมี
ปั้นขิบก็ทยอยมาทุกวัน
มีทุกวันบ้านมีทุกวัน
มีกรอบก็ทยอยมาทุกวันโอเคค่ะโอเคนะทุกคนตามนี้นะจ๊ะถ้าใครสั่งจากไลฟ์สดรอได้อาจารย์ให้ค่ะหกกล่องส่งฟรีค่ะอย่าไปบอกคนอื่นนะเฉพาะไลฟ์สดนะจ๊ะทุกคนหกกล่องส่งฟรีขนมหกกล่องส่งฟรีรวมน้ำพริกได้ขอคนรอได้เพราะว่าคนรอได้เขารักอาจารย์เปิ้ลนะคะไม่ใช่ว่าอาจารย์เปิ้ลแบบว่าต้องการเงินคุณแล้วก็ส่งของตามทีหลังไม่ใช่เลยจ้ะแต่มันเป็นการจองค่ะทุกคนถ้าไม่งั้นคุณก็จะไม่ได้ทานสักทีเนาะโอเคค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะข้าวแตนอร่อยค่ะดีตลอดกาลขอบคุณมากๆค่ะรีบสั่งหนูสั่งมาเลยสามกระป๋องน้องแฮมเอามาเลยไปส่งให้พี่เปาเปาสามกระป๋อง นะคะให้เลยเห็นไหมเห็นเห็นเลยเนี่ยนะคะให้พี่เปาเปานะคะสามกระป๋องส่งฟรีนะคะสามกระป๋องส่งฟรีอ่าแล้วก็ให้ถุงผ้าที่มาพี่เปาเปาหนึ่งใบนะคะให้แพ็คเดี๋ยวนี้เลยเปาเปานะคะใครจะเอากระป๋องสีม่วงไหนนี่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 หยิบให้แล้วนะคะนี่นะเปาเปาเอาลูกอับไปพี่แฮมจัดการให้พี่เขานะคะหลักต้องการอะไรเท่าไหร่บอกเลยเดี๋ยวอาจารย์หยิบให้เดี๋ยวนี้มันอยู่ตรงหน้านะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ชีวิตของเรามันสั้นนักนะคะยากกว่าที่เราจะทุกข์ ให้เราคิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ทุกอย่างมันง่ายนะคะแล้วทุกอย่าง มันเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆเพราะฉะนั้นเราจะคิดไม่ดีทำไมคะต้องคิดเรื่องดีๆสิทุกคนถ้าความคิดมันเป็นจริงเราจะคิดสิ่งที่ไม่ดีทำไมเดี๋ยวมันเกิดไงเนาะอาจารย์กลัวมากกลัวความคิดไม่ดีกลัวความคิดลบนะคะไม่เอาไม่เอาชีวิตอาจารย์เปิ้ลอาจารย์ยินยอมว่าใครจะว่าโลกสวยก็ช่างก็โลกของฉันสวยจริงๆโอเคไหมทุกคนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะไปเป็นหมอรักษาตัวเองใช้บ้านเป็นโรงพยาบาลแล้วก็อาหารเป็นยานี่ลองดูกันต่อไปนะคะนะคะ น้ำสลัดรักไตนะคะโอเคนะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณนะคะทุกคนคิดถึงคิดถึงนะจ๊ะสวัสดีค่ะ